สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ วันนี้แอดมินกับสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาตามต่อนะครับ กับตัวเลขแนวทางโชคลาภของแม่ FC นครพนมนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นให้ล่างแบบนี้นะครับ เพิ่นให้เน้น14กับเข่า14นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นข้อมูลของงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เลขบนเพิ่นบ่เข่านะครับ เข่าข้างล่างนะครับ 2 ตัวนี่นะครับ เข่า14ตรงๆนะครับ อันนี้เพิ่นก็ให้แนวทางไว้จังซี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาของคุณแม่เพิ่นอาจจะมี2คลิปนะครับ อีกคลิปหนึ่งเพิ่นลงเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดตัวเลขผิดนะครับ เพิ่นบวกลบผิด เพิ่นก็เลยมาขอแก้ใหม่นะครับ แก้เป็นตัวเลขใหม่ งวดนี้นะครับ เพิ่นก็ได้ให้มาแล้วนะครับ เพิ่นให้มาแล้วนะครับ ให้มาแล้วนะครับ ตัวเด่นตัววิ่งนะครับ ให้มาแล้วตัวเด่นตัววิ่ง สำหรับตัวเด่นตัววิ่งในงวดนี้นะครับ งวดวันที่1ธันวาคม 2566 นะครับ 2566 นะครับเด้อเป็นให้มาแบบนี้นะครับ บนนะครับ ตัวเด่นตัววิ่งนี่เพิ่นให้เด่น5นะครับ รอง3กับ4นะครับ ส่วนติดบนนะครับ ติดบนก็มี6 7 8นะครับ จับคู่ก็จะมีนะครับ43 46 49นะครับ53 54 55 56แล้วก็58นะครับ เพิ่นให้แบบนี้นะครับ3ตัวก็จะมี953 453 955นะครับ954นะครับหลักร้อยของเพิ่นนี่เพิ่นสิมีอยู่3ตัวนะครับเด้อนี่นะครับ049นะครับกันพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมบ่มักน้ำเพิ่นนะครับ คือจัง953บ่มักอยากเอา4ใส่ได้ก็เอา4ไปใส่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วมีอยู่3ตัวนะครับ นี่ เพิ่นสิเน้น9กับ4นะครับหลักร้อย เพราะว่า0บ่ไปปนเลยนะครับ พี่น้องท่านผู้ชม อยากจับใส่เอง ก็ลองจับเบิ่งนะครับ แต่อันนี้เป็นเลข เฉพาะนะครับ เฉพาะบนอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็สิโชว์ให้เบิ่งอีกเทีนึงนะครับ เดี๋ยวสิอธิบายอีกเทีนึง เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกก่อนนะครับ อันนี้แนวทางของเพิ่นนี่คือต้องไปกลับนะครับ ไปกลับ <coughs> นะครับ อันนี้บนอย่างเดียวนะครับ บนอย่างเดียวนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมมันสิจำง่าย แต่ว่าอยู่ในนี้นะครับ นะครับ อยู่ในนี้ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ จะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเด่นของเพิ่นนี่นะครับ เพิ่นมั่นใจแฮงนะครับ เพิ่นให้วงกลมไว้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ นี่ก็มีติดบนนี้มี 6 7 8 นะครับ ติดบน ก็สามารถ 3 4 5 6 7 8 นะครับ อยู่นี่ก็หกตัวแล้วนะครับ แต่ว่า 3 กับ 4 นี่เป็นตัวรองนะครับ เป็นตัวรอง ติดบนก็มีตัวนี้นะครับ จับคู่เพิ่นจับให้ 43 46 49 นะครับ 53 54 55 56 58 อันนี้ไปกลับนะครับ ไปกลับ แต่ว่าไปไว้ซะก่อนก็ได้นะครับ ไปไว้ซะก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิมาฟันให้นะครับ ว่าจะเป็นตัวใดที่ตัวเพิ่นเน้นนะครับ ในสามตัวนี้นะครับ ในสามตัวนี้นะครับ เพิ่นบอกว่าจะเป็นหน้าเป็นหลังก็ได้นะครับ เพิ่นว่าเป็นหน้าเป็นหลังก็ได้ เพิ่นว่าอย่าประมาท คันเห็นก็จับไว้นำแน่นะครับ บ่ได้อยู่หน้าก็ให้อยู่ทางหลังนะครับ บ่ได้ว่ามันสิอยู่ทางหน้าก็ไปอยู่ทางหลังก็ได้นะครับ นะครับ นี่นะครับ มี 953 453 955 954 นะครับ แม่นบ่ได้อยู่ทางหลังก็ให้ได้อยู่หน้านะครับ เพิ่นว่ามันจะเป็นหน้ากับหลังได้นะครับ หลักร้อยของเพิ่นก็มีแค่สามตัวนะครับ นี่ เฮาก็จับมาประกบ คือจั่งเพิ่นประกบนะ เห็นบ่ครับ หรือว่าพี่น้องท่านผู้ชมว่า โอ้ย บ่มักดอกเก้านี่ว่าซั่น จะเปลี่ยนเอาศูนย์มาใส่ก็ อันนี้ขึ้นอยู่กับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ งวดนี้ขอให้พี่น้องโชคดี แล้วก็โชคๆ หมานๆ นำคุณแม่เพิ่นคือเก่านะครับ มันเคยเข้ามันก็ต้องเข้า มันเคยมาก็ต้องมานะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะครับ พบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ